สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กันใน Pokemon Dream part ที่เก้าแล้ว เอาล่ะ ต่อไปเราต้องเข้าไปโรงเก็บของหรือเปล่า ไปดูกันจะมีอะไร เฮ้ยพวก นายคิดว่านายจะสามารถจัดการทุกคนในคลังสินค้านี้ได้หรือเปล่าล่ะ นายทำได้นะ ฉันยังมีบางอย่างให้นายด้วยแหละ จริงเปล่า ไหน เออฉันรู้สึกฉันแก่มากกับสิ่งนี้ เอ้าโดนบังคับทำเหรอ วิเป็นริปเปอร์ ดิเซลอ่ะ ยิมนี้น่าจะเป็นยิมน้ำหรือเปล่า ดูทรงแล้ว อาจจะเป็นยิมน้ำ ได้ตาบอลมา ได้ไบรท์พาวเดอร์ ฉันทำงานที่นี่ กำลังหาคนต่อสู้เหรอ อืม เวลาพักคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มา <chuckles> อืม เออ พกซับเพก โอ้ ได้โชว์ตัวละ น้องโกเทล่า ในที่สุด เออ อีซี่ ไซคิก ดีเลย <chuckles> ไซคิก ตัวอะไรอ่ะ อ่านไหมคะโปรดักอ๋อ เอานาย ไซคิก เออ อืม อุ้ย ท่าอะไรอ่ะ ได้ท่าแฟลชแคนนอนมาครับผม นายน่ะ ได้ไปกี่ภูมิภาคแล้วล่ะ ผมไม่เคยไปสักภูมิภาคเลยพี่ ทิเบต หมดแล้วยัง หมดแล้วนี่ หมดแล้วจ้าเธอ เฮ้ยพวก เหมือนว่านายจัดการทุกคนในคลังสินค้าหมดแล้วนะ เอาล่ะ ก็ขอมอบสิ่งนี้ให้ ได้ท่าเดนพลันมานะครับทุกคน แล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ย อืม ถ้าตกปลาในน้ำเค็มแล้วก็ อาจจะเจอโวมอนแปลกๆ หาคุณเราสันไม่เจอตกปลาฆ่าเวลาดีกว่า อ่า กูดล็อต เออ ไม่มี <chuckles> เธอหลอก ป้าหลอก ป้าหลอกผม ไม่มี โอ้ ทุกคน <chuckles> ฮอซี ได้ตัวอะไร โอเคจ้า ไป ไปหายิมลีดเดอร์ดีกว่า อุ้ย ได้ท่าบอดี้สแลมมา <chuckles> นี่ไงทุกคน มันมีทางไปต่อจริงๆด้วยเนี่ยเห็นไหม ผมว่าเราต้องหาทางไปเว้ย อ๋อ อ๋อทุกคนภารกิจเราคือการไปหอคอยรูบี้เว้ยไม่ใช่การไปยิมโอ้ยตายแล้ว <chuckles> ลืมภารกิจได้ยังไงเนี่ยโอ้ยตายตายตายโอเคครับทุกคนไปเราไปหอคอยรูบี้กันดีกว่า <chuckles> ขำตัวเองอะอุ้ยมีโปเกมอนเยอะแยะเลยทุกคนตรงนี้อุ้ยนี่มันบรอนซอร์ตัวสิบเราอยากได้ตัวพระจันทร์น่ะตัวพระจันทร์สวยอุ้ยอุ้ย <chuckles> สวัสดีจ้าอันนี้คือแก๊งพลังจิตปะแก๊งพลังจิตรวมตัวนี่ไงทุกคนมูนิมอลเนี่ยตัวที่เราอยากได้เนี่ยอ่ะทำไมเขาเรียกเป็นดาร์กออร่างงลองจับดูก่อนแล้วกันอุ้ยไนเชดวะอะไรอ่ะอุ้ยแพ้พิษด้วยแฟรี่อยู่แล้วโอเคออต้าบอลหืมมูนิมอลเป็นธาตุอะไรอ้าวเป็นรัฐทา <chuckles> เป็นรัฐทาโอเคอืมนี่โบราณสถานเหรอคราวนี้เป็นโบราณสถานแฮะมีทามูฟด้วยและท่าล็อกสไลด์มาโอ้ท่าดีได้สเปลแท็กมาไงทุกคนหอคอยรูบี้ใช่ไหมอ่ะอย่ามาขวางทางนะเอือไอ้อย่างนั้นแหละหนีไปเลยเฮ้ยนายเป็นเทรนเนอร์จากเมืองเซนทาริสแล้วก็จากรูทห้านี่แล้วก็ด้านนอกของอีโคเอ็กโคเกรดด้วยเฮ้ยแกจะมาพังแผนพวกเราอีกแล้วใช่ไหมมาเลยสู้กันโอ้คุณพี่คุณพี่ดูอาฆาตพยาบาทแท้ไลคิกเรียบร้อยอุ้ยสเตอร์ดี้นะแล้วครับถึงขั้นนี้แล้วมันก็คงยากสำหรับฉันที่จะมาโมโหอยู่ละมันคงเป็นชีวิตของฉันแล้วล่ะ <chuckles> แกมาตามรูบี้สินะมันก็อยู่ด้านบนของหอคอยนี่แหละแล้วอนาคอนด้ากำลังที่คิดจะขึ้นไปเอาอยู่ในขณะที่พวกเราคุยกันอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าเสียเวลาเปล่าจ้าสิ่งที่ฉันทำก็ทำให้นายเสียเวลาจ้าแค่นั้นแหละฉันไปละอ่าแกเดปปี้ไม่ไม่เก็บโปรบอลของเธอไปเลยนะขอให้ฉันได้รายงาน codename ของฉันเถอะฉันคูลูเกอร์เป็นสายสืบจากตำรวจนะผู้ชายที่ชื่อว่าโคนิเฟอร์นะได้รายงานชื่อของเธอกับพวกเราอ่ะเขาเตือนพวกเราเกี่ยวกับการจู่โจมที่จะมาถึงสถานประวัติศาสตร์อันนี้ฉันน่ะได้ตามสืบสวนทีมคอยการปฏิบัติการของทีมคอยอ่ะที่ตึกนี้พวกเขาถูกนำโดย ผู้หญิงที่ชื่อว่าอนาคอนดานะ แล้วดูเหมือนว่าเขาน่าจะมีกลุ่มที่ใหญ่มาก เหมือนกับว่าสำหรับพวกเขาแล้ว ปฏิบัติการเนี้ยมันสำคัญมาก แต่พวกเขาช่างโง่เง่าเหลือเกิน มันทำให้เขาถูกไล่ต้อนในหอคอยรูบี้ ฉันน่ะต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับหน่วยของฉัน ฉันอาจจะปิดทางหนีของพวกทีมคอย และจับพวกมันเอาไว้ เดปปี้ คู่หูของฉัน นายต้องอยู่ที่นี่แล้วคอยขัดขวางพวกทีมคอยเอาไว้นะ ทำให้พวกเขาอยู่ในหอคอยรูบี้ จนกว่าหน่วยของเราจะมาถึง ไม่ว่ายังไงก็ตามอย่าปล่อยพวกเขาออกไปพร้อมกับรูบี้เด็ดขาด ฉันฝากความคาดหวังไว้ที่นายนะ งั้นก็ฉันขอให้นายโชคดีจ้า เออ อะไรอะไรก็ฉัน Pose to show true strength appear อืม เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเราต้องไปหาท่าเลื่อนหินจริงๆอะ เราต้องไปหาจากไหนอะ เราไม่มีท่าเลื่อนหินเว้ย แล้วเราต้องใช้อะ เฮ้ย นี่คืออะไรอะ อืม มีโน้ตแปะเอาไว้อยู่ อ่านโน้ตไหม เดปปี้อ่านโน้ต ฉันชื่อโรดาส ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ ในฐานะพระ พวกเราถูกเรียกว่า Ruby Order พ่อของพวกเราอาศัยอยู่ที่นี่ พ่อของพวกเขาก็เช่นกัน อ๋อ แล้วก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ ตลอดชีวิตพวกเรา พวกเราถูกพร่ำสอนว่าพวกเรามีหน้าที่ ด้านในหอคอยอ่ะ มีสมบัติอยู่ ซึ่งบรรพบุรุษเราอ่ะกล่าวเอาไว้ สมบัติที่กุมพลังที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ ถ้าสมบัติชิ้นนี้ถูกขโมยออกไปจากตึกแล้วก็หายนะจะตามมา เธอต้องปกป้องตึกนี้กับสมบัติด้วยชีวิตของเธอ ด้วยความที่ฉันโตมากับคำพูดแบบนี้ ฉันเชื่อในคำพูดของพวกเขา เมื่อฉันโตขึ้น ฉันฉลาดขึ้น ฉันก็ได้แต่สงสัยว่า สงสัยหน้าที่ของฉัน ไม่มีใครคนไหนเคยที่จะมาขโมยสมบัติของตึกนี้เลย มันสำคัญขนาดนั้นจริงๆหรอ เหมือนที่บรรพบุรุษฉันบอก มันมีสมบัติจริงๆหรือเปล่า แต่คนเขามีข้อกังขาเลย พวกเขาที่พยายามจะบ่ายเบี่ยงฉัน ช่วงหนึ่งเลยล่ะ แต่ฉันอะก็ไม่สามารถที่จะเอาฉันอะออกจากบ้านหรือคนของฉันได้เลย แต่ว่าแล้ววันหนึ่ง หมู่บ้านเราก็ตกอยู่ในโศกนาฏกรรม แผ่นดินไหวใต้เท้าเรา แล้วหินก็ถล่มลงมาจากบนภูเขา มันก็สามารถเปรียบเทียบได้กับจุดจบของผู้ปกปักซัฟไฟร์ในศตวรรษที่ผ่านมา ฉันน่ะเป็นเพียงผู้เหลือรอดเพียงคนเดียว ตลอดชีวิตฉันโดนพร่ำสอนว่า หน้าที่ของพวกเราคือการปกป้องโลกใบนี้ จากหายนะ แล้วสิ่งที่ฆ่าคนของฉันน่ะ มันไม่เรียกว่าหายนะหรอ ฉันน่ะไม่เห็นเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่แล้ว ตอนนั้นฉันก็เลยออกจากที่นี่ เพื่อผจญภัย เพื่อไปตามหาเป้าหมายใหม่ในชีวิตของฉัน สำหรับใครก็ตามที่จะมาหาสมบัติที่ตึกนี้น่ะ ฉันน่ะให้กุญแจ ฉันน่ะทิ้งกุญแจ Ruby Tower เอาไว้ ขอให้โชคดีและมีความสุข ลูดาส เอากุญแจไหม เอาจ้า เดฟปี้ได้ เอช เอ็ม สี่ มาด้วย อ๋อ นี่ไง เราต้องมาเอาท่าเลื่อนหินจากที่นี่ ได้มาละ <chuckles> ฝากหน่อยลูก <chuckles> ทีนี้ก็สงสัยไงว่าไปเอาท่าเลื่อนหินมาจากไหน ได้ละ นี้เราก็เลื่อนหินอีกฝั่งหรือเปล่า ได้แล้ว เอาล่ะ ทำไมต้องเป็นแกตลอดที่มาขัดขวางธุระของพวกเราเนี่ย เออ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ตรงนี้มีท่าเลื่อนหินสามท่านะ เลื่อนทำไมอ่ะ อ๋อ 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 ให้เลื่อนออกมาหนึ่งอัน ปึ๊บ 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 อ่า ได้แล้ว ไม่มีความปราณี ได้เลยพี่ มาเลย ทอรอส แกเป็นไอ้โง่ที่มันขโมยซับไฟของพวกเราใช่ไหม เอามันกลับมาคืนเดี๋ยวนี้ ไม่จ้า เรามาไกลถึงขั้นนี้แล้ว เราแพ้ไม่ได้แล้ว เปล่า อย่าแพ้นะ อุ๊ย สวัสดีจ้า <laughs> เออ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อืม Ruby Tower รถไฟแห่งความเจ็บปวดพร้อมวิ่ง คืออะไรไม่เข้าใจ เขาเล่นมุกอะไรหรือเปล่า อืม ผมไปซะ อ๋อ โอ้โห ดังปะเนี่ย เอ๋ เราก็ดันขึ้นไปให้สุด ใช่ไหม แล้วก็ดันออกมา นี้ อ่าฮะ แล้วก็ดันลงมาตรงนี้ ก็ดันออกไปตรงนี้ ได้แล้ว นี่ทางเปิดหรือยัง เปิดละ นายเห็นพวกข้อความแปลกๆ น่ากลัวน่ากลัว ตรงกำแพงไหมอ่ะ นี่ทำให้ฉันขนลุกชะมัดเลย โอ้ อ่า Poison Jab วีซัได้อยู่ อันเทล โอ้ เวลห้าสาม Dragon Dance โอ้ ไม่ย่อยนะจ๊ะ ไม่รู้สิ <chuckles> เราว่าไม่ได้เรียนหรอก แกเป็นเทรนเนอร์ที่ทุกคนซุบซิบกันอยู่สินะ เอ๊ะ ไหน ฉันขอดูพลังของแกหน่อย ได้จ้า วิ อาคุณโฟนช่วยด้วย โอ้ Intimidate ขอบคุณมาก มันเบรด โอ้ แรงแรงแรง เออ ไหน puzzle อะไรอีก โอ้โห ถามจริง แล้วฉันต้องทำยังไงต่อจากนี้ คือมัน เราต้องไปทางไหนอ่ะ โอ้ แย่ละ อยู่ได้อยู่ ยังแก้ได้อยู่ ใช่ ยังแก้ได้อยู่ ได้แล้ว ประตูนี้เปิด รอเวลานี้มันนานมาก ฉันไม่สามารถปล่อยให้แกมาหยุดพวกเราได้หรอก จริง เดี๋ยวจะหยุดให้ดูจ้า หีหีหี อุ๊ย มีโลคารอส สวยมาก ไป ลุยกันต่อ อะไรเนี่ย <chuckles> ปึ๊บ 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 โอเค โอ้ ก็มีแค่เดียว ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ได้แล้ว โอ้ ฉันหวังว่าการต่อสู้นี้มันทำให้ฉันรีแลกซ์ได้บ้างนะ ชินโช อ่า คู่ฟุ้น ได้ บี พี อัพมา โอเคจ้า โอ้ เลื่อนหินลงมา ปุ๊บ ได้ละ นี่เราก็กลับลงไปชั้นล่าง แล้วก็ เอ่อ คือเราลงไปด้วยเลยได้ไหม <chuckles> ขอบคุณนะ เราได้รับคำสั่งให้หยุดแก ให้ ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ ขอโทษแต่นายต้องต่อสู้กับฉันนะ โอ โอ โอเคจ้า เวลโล โอ้โห แต่ละตัวเราคือไม่ค่อยจะไหวแล้วเลือด จะตายไหมเนี่ย เออ ได้อยู่ ไลท์คิก เอาเอาเอาอ๋อโอ้โห ถ้าดวงคุณพี่จะขนาดนี้นะ แกใช้เวลามากมายชนะที่จะไต่ขึ้นมาด้านบนนี้อะฮะ ฮ่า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 โอ้โห นี่มันเยาะเย้ยปะ ดีไหมอ๋อ ตัวนี้ดีไหมอ๋อเอาดีไหมตัว ดีไหมสามตัวเลยปะเนี่ยโอ้อุ้ย ไอคอนด้านบนโอ้อะไรเนี่ยไปฝั่งไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง ได้สู้แน่เลยอะไรกับอนาคอนดาเนี่ย ไป เอาเท่าที่มี เอาเท่าที่ไหวแล้วกัน ไปทุกคน อาฮ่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 าสวัสดีจ้า เจ้าหนูตัวน้อย รู้ว่าแกจะมาเร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้ก็ตามเถอะ ไม่อยากให้แกเสียโอกาสหรอกนะ แต่ดูนี่สิ รูบี้มันหายไปแล้ว มันอยู่ไหน มันจะอยู่ตรงไหนได้ อยากรู้จริงๆเลย <laughs> ช่างมันเถอะ อย่างโง่ไปหน่อยเลยฉันก็ไม่รู้ ฉันแค่เล่นกับเธอเฉยๆนะ อ๋อ เราแค่อยู่ที่นี่ให้กวนใจเธอเล่นๆนะ ฉันมั่นใจว่าฉันน่ะเห็นสมาชิกของแก๊งลูน่านะ ในระหว่างทางของนายอะ ในในระหว่างที่นายเสียเวลาต่อสู้กับพวกเราอะไอ้พวกแก๊งลูน่ามันเอารูบี้ไปแล้ว เอาไปให้โครบ้าในเมืองอีคลิปแล้ว ฮ่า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 แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะจ๊ะ เพราะว่าฉันอะมีความสุขที่จะแทนที่ความผิดหวังในตัวเองกับความเจ็บปวดในทันทีเลยอะจ้ะเธอก็เห็นนี่ ในแผลในกับดักเล็กๆของฉันน่ะ ฉันก็ไปค้นพบว่า ฉันก็ไปค้นพบแล้วก็ อ๋อ ไปเรียนรู้เทคนิคการต่อสู้ใหม่ๆเลยความหมายหนึ่ง ฉันน่ะ อยู่คงคงกระพันของแท้เลยแหละ แล้วก็อยู่คงคงกระพันกว่าครั้งที่แล้วๆที่ผ่านมาด้วยยังไงก็ตามฉันรอเวลานี้มานานมาก เอาล่ะ มาต่อสู้กันเลยดีกว่าไหมพวกเราน่ะ เออโดนตุน นี่เหมือนร้าย ว้าย ตัวอะไรอ่ะเบสโอ้ท่าหมดอีก อ๋อ เมกาได้ด้วยเหรอ <laughs> อัพ อ๋อ จะเปลี่ยนตัวเลยนักหนาเนี่ย มันตัวอะไรอ่ะ <laughs> คือมันคือตัวอะไรอ่ะ ซอโร่เนี่ย โอ้ย ตายเถอะ นอกโท อุ๊ย น้องเราแรงเหมือนกันนะเนี่ย ตัวอะไรอีก พี่ส่งมาเลย ลักซ์เลย์ ได้อยู่ โอเค นี่คือพี่ฝึกมาจริงปะเนี่ย สู้นะพี่นะ เอออะ งั้นก็ตายทั้งหมดทีมเถอะ เออ ห้าแปด เวลสี่ โรแมนติกได้อยู่ มาเลย หิว ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ว่าไงแกก็แพ้เหรอจ้า จ้า จ้า พี่เชื่อตัวนี้ให้ลงก่อนนะ ตอนแรกอะ ก็ห้าเก้าละ เป็นไปไม่ได้ อี คนอวดดี แกทำเรื่องของฉันมันผุดๆเลย แต่ฉันคิดว่ามันก็ ไม่ได้สำคัญหรอก ยังไงรูบี้ก็ควรไปอยู่ในมือของโครบ้าแล้ว ที่เมืองอีคลิปตอนนี้นะ แล้วก็คีย์สโตนที่ฉันไปค้นพบมา ตอนนี้ทีมคอยก็จะแข็งแกร่งยิ่งกว่าอะไรอีก เราควบคุมได้ทั้งภูมิภาคแล้วแหละตอนนี้น่ะ และฉันก็ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียว แล้วก็ฉลาดอย่างเดียวนะ แต่ฉันก็รวยด้วย แล้วก็ดังด้วยจ้า ก็โดยรวมแล้วฉันก็ยังชนะอยู่ดีอะจ้า เธอแพ้ ฮะ แกผิดแล้ว การกระทำร้ายๆของแกน่ะ ไม่มีวันชนะหรอก เมื่ออยู่ในสายตาของพวกเราน่ะ เดปปี้ นายทำหน้าที่ได้ดีมาก เดี๋ยวพวกเราจะจัดการเองต่อจากนี้ อนาคอนด้าใช่ไหม แกถูกจับแล้ว อ๋อ ข้านะ พวกแกคิดว่าแกพวกแกจับฉันได้จริงๆเหรอ ฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันอีกเลย ตามมันไป ป๊อปป๊อป อุ้ย วาร์ปได้ด้วย อ้าว ฟังนะ ฉันมาเป็นตำรวจเพราะว่าฉันน่ะ อยากสวมตราตำรวจ แล้วก็ให้ใบสั่งอะจ้า อันนี้มันก็เกินหน้าที่ฉันไปหน่อยนะ อุ้ย ตามเธอไปเหรอ โอ้ย เขาไม่ได้จ่ายฉันพอให้ตามเธอไปสักหน่อย ว้าย อีพวกนี้ นี่สินะตำรวจ ไปละ อืม ตำรวจในเกมนี้นี่จริงๆเลย อุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าไปก่อนนะไอ้ขี้แพ้ เดปี้กับลูเกอร์ จริงๆที่ฉันตามพวกเธอมาทันน่ะ ฟังนะ มีบางอย่างที่ฉันต้องบอกพวกเธอ ฉันมีข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยแหละ จะมาบอก มันก็คือ ฮะ นี่มันเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เจอกันนานแล้วนะจ๊ะ เคลวิน เดี๋ยวก่อนนะ Professor Conifer คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้เหรอ รู้เหรอ ไม่ เราเคยทำงานด้วยกันเลยแหละ ตอนที่ยังอยู่ในมหาวิทยาลัยน่ะ ตอนที่ฉันกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องงูบนท้องฟ้าน่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพวกหอคอยพวกเนี้ย เธอคนนี้มันขโมยงานวิจัยฉันแล้วก็หนีไป งานที่ฉันวิจัยมาตั้งหลายปีหาย หลายปีจากความเชื่อใจพังหมด แก แกเคยเป็น partner ของฉันแท้ๆ ที่ว่าเรามีอะไรพิเศษด้วยกัน แต่มันแกก็โยนมันทิ้งไป อ๋อ เงียบไปเถอะจ้าเคลวิน แกโทษฉันเหรอ ทำไมฉันต้องอยู่กับไอ้คนแปลกๆอย่างแกด้วยล่ะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แกเป็นคนที่ทำให้ฉันน่ะ แกเป็นคนรั้งฉันไว้เองด้วยซ้ำ ถ้าเกิดแกอยากพัฒนาชีวิตตัวเองนะ แกก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อมันเกิดขึ้นนะนะ ฉันก็เลยไปทำงานกับคนอย่างการ์เตอร์ที่เข้าใจในเรื่องนั้น งั้นก็ไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดพวกแกอะเสร็จกับการทำตัวเองดูตลกแล้ว ฉันก็จะไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันจ้า เดี๋ยว อันนา ศาสตราจารย์คอนิเฟอร์ผมขอโทษนะ ถ้าเรามาได้เร็วกว่านี้ เราอาจจะจับเธอได้ก็ได้ แต่ฉันอาจทำหน้าที่พลาดในฐานะเอเจนต์ ไม่เป็นไรพวก มันไม่ใช่ความผิดของนายหรอก ตอนที่อนาทรยศฉันอะ ฉันแทบแหลกสลายเลยนะ เธอไม่กลัวหรอกที่ทำร้ายใครสักคนน่ะ ถ้าเกิดเธอคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับสำหรับเธอนะ ในขณะหนึ่งเธอก็ทำให้ฉันห่วงนะ ว่าทุกคนน่ะก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ฉันน่ะกังวลมาก ที่จะอยู่ข้างๆเพื่อนของฉันหรือว่าเพื่อนร่วมงาน ฉันก็เลยออก ออกจากสถานศึกษา แล้วก็ไปที่เมืองเซนทรัลิสเพื่อทำงานคนเดียว แต่ว่ารู้อะไรไหม ถ้ามัน ถ้านี่มันเป็นโลกที่เราอาศัยอยู่จริงๆอ่ะ มันก็คงเป็นเพราะผู้คนแหละ เหมือนกับเธออ่ะ ที่ทำให้เป็นแบบนั้น แต่ก็ฉันต้องทำทุกอย่างอ่ะ เพื่อหยุดพวกเขาให้ได้ หน่วยตำรวจสากลต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะสำหรับความช่วยเหลือ ขอบคุณมาก ศาสตราจารย์ อ๋อ คุณมีเรื่องสำคัญที่จะบอกกับพวกเรานี่ อ๋อใช่ เรื่องนั้นก็คือ เรื่องนั้นน่ะ ดิปปี้ เคยได้เคยได้ยินเกี่ยวเรื่อง Mega Evolution ไหม มันเป็นเทคนิคที่เก่าแก่มาก ที่ให้โปเกมอนสามารถ Evolution ชั่วคราวได้น่ะ ในขณะต่อสู้ ฮะ เคยเคยได้ยินมาก่อนเหรอ สุดยอดไปเลย แล้วอันนาก็ใช้มันเหรอ อ๋อ ไม่สุดยอดแล้ว <laughs> ฮะ ทีมคอยสามารถใช้เมกาได้แล้วเหรอ เธอมั่นใจใช่ไหมเดปปี้ อันนามีเวลามากที่จะศึกษาเกี่ยวกับซับไฟของพวกเราซะอีก เธอน่าจะค้นพบมันได้ตั้งนานแล้ว ฉันน่ะวิเคราะห์ซับไฟ ตรวจสอบซับไฟแล้วฉันก็พบว่ามันน่ะปล่อยแสงพลังงานออกมาอย่างสม่ำเสมอเลยแหละ แล้วพลังงานน่ะก็เหมือนพลังที่ฉันพบในเมกาโซนเลย มันก็หมายความว่าโปเกมอนงูท้องฟ้าเนี่ยมันก็คือ ร่างที่แข็งแกร่งกว่า ร่างเดิมใช่ไหมล่ะ ของโปเกมอนตัวหนึ่งน่ะ ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าคำพูดฉันก็คงจะเป็นแบบคล้ายๆละมั้ง เหมือนที่ฉันบอกอะ ฉันไม่มีหลักฐานหรือว่าไม่มีเบาะแสเลย ว่าโปเกมอนร่างเดิมของมันน่ะคือตัวอะไรกันแน่ ยังไงก็ตามอะ ถ้าทีมคอยอะใช้ Mega Evolution ได้ งั้นเราก็ควรมี Mega Evolution เหมือนกันจ้า มันก็เป็นสิ่งที่ฉันคิดได้ในตอนนี้นะ ฉันน่ะติดต่อกับเพื่อนของฉันคนหนึ่งชื่อเฮอร์เบิร์ตอยู่ และฉันน่ะ ก็ให้เขาอะ ไปคุยกับ gym leader คนหนึ่ง แล้วเขาชื่อลอสันน่ะ เขาอาศัยที่โซลาวิลพอร์ต ท่าเรือโซลาวิล ลอสันน่ะเป็นกาสี เขาอะได้ไปทั่วทุกมุมโลกแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับ หลายๆเรื่อง เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Mega Evolution เลยแหละ งั้นยังไงก็ตามลอสันตกลง ที่จะพบกับพวกเราเดปปี้ เธอควรมาพบกับเขาที่เมืองโซลาวิลด้วยนะ เฮอร์เบิร์ตบอกว่าเขาว่าอาศัยอยู่ใกล้ๆยิมนี่แหละ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับอีเทิลก่อนนะ เจอกันจ้า เออขอโทษนะจ๊ะ เอ้า ตะกี้เหมือนว่าคุณลูกเกอร์เนี่ยเขาจะพูดอะไรแปลกๆด้วยนะ ที่ผมไม่เข้าใจอ่ะ เหมือนเขาสูญเสียตัวเองอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เธอบอกว่าอนาคอนดาบอกเธอ ว่ารูบี้อ่ะอยู่ที่เมืองอีคลิปใช่ไหม มันก็ไม่ชอบนะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นกับดักอีกอันนึงเลยอ่ะ เพราะว่าลูน่าแก๊งอ่ะ คอยควบคุมเมืองนั้นไว้อยู่ มันก็เป็นเหมือนรังที่กบดานของไอ้พวกคนชั่วร้ายเลยแหละที่นั่นน่ะ มาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ ตำรวจสากลคงยอมแพ้เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการรักษาความเรียบร้อยที่นั่นแล้วแหละ ถ้านายไปที่นั่นอ่ะ นายต้องระวังระมัดระวังมากๆเลยนะ อ่ะ ตอนนี้ฉันจะไปหา ข้อมูลให้มากที่สุดเพื่อช่วยเหลือนายนะ ถึงตอนนั้นก็ โชคดีจ้า โอ้ย ดราม่าเยอะแท้ คุณพี่ <coughs> แล้วเราจะลงยังไงเลยเนี่ย เราจับพวกเขาไม่ได้ได้ไม่หมดทีนะ ระวังตัวด้วยล่ะ โอเคจ้า คือตอนนี้เขาเข้ามาจับกลุ่มหมดแล้วเนาะ เออ ไป โอ้ย โอเคครับทุกคน part นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ part หน้าจะเป็นยังไงไว้มาติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย